สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับ มาพบกับลังที่2นะครับ ตอนที่1ครับ วันนี้นะฮะเรามาเปิดกันอีกชุดหนึ่งนะครับนะยกลังนะครับนะวันนี้ก็บอกเลยว่าทีเด็ดเหมือนกันพี่หากชอบถูกใจรายการไหน องค์ไหนสามารถติดต่อได้มาที่ ID Line และเบอร์โทรผมได้เลยนะครับสำหรับนี้ก็ฝากขอบคุณพี่ๆท่านทุกท่านอีกครั้งนะครับนะที่ติดตามนะครับ ส่วนรายการสัมมนาคุณยกลังนะครับ นะฮะก็มีอยู่1องค์เหมือนกันครับนะ1องค์เหมือนกันนะครับนะเปิดแบ่งปันพี่ๆอยู่ที่600บาทเท่านั้นนะครับนะเป็นนวะหน้ากากเงินนะครับเป็นรายการสัมมนาคุณยกลังไม่มีจำหน่ายนะครับนะ นี่ฮะซีนเดิมครับไปลุ้นเลขกันได้เลยนะพี่ๆนะถ้าใครสนใจทักมาได้นะพี่นะเป็นเอาสัมมนาคุณยกลังนะครับไม่มีจองไม่มีเปิดจำหน่ายนะครับรายการนี้เป็นจะสร้างตามจำนวนลังเท่านั้นพี่นะครับแค่50กว่าองค์นะครับห้ามพลาดนะครับห้ามพลาดเลยนะครับขอที่600บาทพอพี่นวะ ลงยาแดงหน้ากากเงินลงยาจีวรเลี่ยมกรอบด้วยนะพี่นะเป็นงานเลี่ยมกรอบนะผมขอที่600บาทเท่านั้นพี่นะครับ เดี๋ยวนี้ครับเรามันจะมาแกะกันเลยแล้วกันนะพี่นะมาแกะกันเลยแล้วกันนะครับ เรามาลุยกันนะครับพี่ๆนะ มาฮะ เดี๋ยวเรามาจับคะกันเลยแล้วกันพี่นะฮะ มาจับคะกันเลยแล้วกันนะครับ20รายการนะครับมาลุยกันพี่นะครับ20รายการ นะฮะ ครบยังเอ่ย4 5 6 11 2 3 4 15นะครับ16 7 18อีก2องค์นะครับ9 20นะครับมาฮะ นี่นะครับ นี่ฮะ20องค์20รายการนะครับ มาฮะเรามาเปิดกันพร้อมๆกันพี่ชายนะครับ ตอน EP เช้านี้นะครับเอ้ย EP เช้านี้ เดี๋ยวผมหาตัวเปิดแป๊บ รายการที่1นะครับ รายการที่1ครับพี่นะครับมาลุ้นพร้อมๆกันฮะ รายการที่หนึ่งเปิดออกมาพี่โอ้โห ชุบเงินลงยาม่วงฮะ นี่ฮะ เลขโค้ดเบอร์หมายเลข8ตัวเดียวหลักเดียวครับนะเลขรวยพี่นี่ครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลข8ตัวเดียวหลักเดียวครับนะ นี่ฮะ รายการนี้จัดไปพี่ชายนะครับขอที่350 บาทนะพี่นะเอาไป300เอาไป300พอพี่นะรายการที่หนึ่งนะครับ รายการที่สองฮะ ถ้าใครสนใจลุ้นนะครับทักมาได้เลยนะพี่นะ4ลุ้น 1,000 บาทนะครับนะลุ้นเดียวลุ้นละ300 2ลุ้นลุ้นละ300นะพี่ นี่ฮะรายการนี้นะครับเนื้อสี่กษัตริย์นะครับนะคุยพื้นลงยาแดงเลขค้นเบอร์หมายเลข15รายการนี้ขอที่นะ350 บาทพอพี่นะครับขอที่350 บาทพอพี่รายการที่2นะครับ รายการที่3ครับ รายการที่3เปิดออกมาพี่ชนวนน้ำทองประกบล็อกเก็ตฉ่างเงินพี่ นะครับประกบล็อกเก็ตฉ่างเงินพี่รายการนี้แบ่งปันที่350 บาทเท่านั้นพี่เลขโค้ดเบอร์หมายเลข1ด้วยเลขโค้ดเบอร์หมายเลข1ด้วยพี่นะฮะรายการที่3นะครับโอ้โห เลขสวยมาเลยพี่นะฮะต่อมาครับรายการที่4ครับพี่ชาย รายการที่4เปิดออกมาพี่โอ้โหเนื้ออัปปาก้าสตินนะครับลงยาม่วงนะครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลข3ฮะ รายการนี้เอาไปพี่นะฮะ300 บาทนะครับรายการที่4นะครับ มาลุ้นกันต่อต่อฮะรายการต่อไปนะครับพี่นะรายการที่5ครับพี่ชายนะครับ ดูไปพร้อมๆกันนะครับนะชอบถูกใจองค์ไหนนะครับปิดกันเข้ามาได้นะครับนะ รายการที่5เปิดออกมาพี่รายการนี้เป็นเนื้อทองแดงลมดำลงยาแดงนะครับเลขค้นเบอร์หมายเลข17นะครับรายการนี้จะสร้างเพียงแค่30องค์ในโลกนะฮะรายการนี้250 บาทนะครับสามารถหาเหรียญจับคู่ได้นะครับคู่250นะฮะคู่หนึ่งผมคิดเพียงแค่400 บาทเท่านั้นครับนะสามารถจับคู่ได้นะครับนะ มาลุ้นกันต่อพี่ชายรายการถัดไปพี่รายการที่6ครับเปิดออกมาเป็นนวยาแดงครับโอ้โห นวยาแดงครับ เลขโค้ดเบอร์หมายเลข4ตัวเดียวครับรายการนี้นวยาแดงขอที่400 บาทนะครับนวยาแดงขอที่400 บาทพี่นะเมื่อวานพี่ๆนะฮะ ตามเก็บนวยาแดงกันอยู่นะมาฮะใครเจอก่อนพี่ปิดกันเข้ามาได้นะครับนะ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่6ครับนะใครเจอก่อนปิดก่อนได้เลยนะครับรายการที่6เปิดออกมาพี่โอ้โห นวะหลังจานมือฮะ หน้ากากชุบทองครับ แช่น้ำมันเสือเสาห้าเรียบกรอบครับนี่ฮะโอ้โหมาแล้ว อีกหนึ่งรายการครับเนี่ยฮะ เลขค้นเบอร์หมายเลขเบิ้ลไงหมายเลข33พี่รายการนี้นวะจานมือนี่ครับ นี่ฮะจบกันเป็นพันครับเมื่อวานผมเห็นกับตาครับแต่ผมปล่อยราคาเดิมพี่นะฮะน้องปล่อยอยู่ที่700 บาทพอพี่นะครับไม่เอาแพงพี่นี่ฮะนวะจานมือพี่นะครับ700 บาทราคาเดิมครับนะรายการที่7นะครับมาเมื่อวานเห็นกับตาเลยพี่จบกันเป็นพันนะครับพอน้องใส่ไปเท่าไหร่นะน้องใส่ไป700เลยคนแรกนะครับ กะได้ครับโอ้โหจบเป็นพัน 1,100นะ1,100 1,200นะพี่นะ รายการนี้เปิดออกมาเป็นไม้พยุงแกะเสมือนจริงครับ โอ้โห รายการนี้ได้ค้นเบอร์หมายเลข31ครับ รายการนี้ได้ค้นเบอร์หมายเลข31ครับพี่นี่ฮะรายการที่8นะครับ นี่ฮะ แบ่งปันที่400 350 บาทพอพี่นะครับรายการที่8นะครับ ต่อมาครับรายการที่9รายการที่9เปิดออกมาพี่ โอ้โห รายการนี้เนื้อสามกษัตริย์นะครับเลขมงคลพี่นะฮะจัดสร้างเพียงแค่9เหรียญในโลกเท่านั้นนะฮะลงยาแดงพี่รายการนี้ขอที่400 บาทพี่นะตอง6นะพี่นะขอที่400 บาทพี่นะฮะรายการที่9นี่ครับ ต่อมาครับรายการที่10โอ้โหรายการที่10เปิดมาเลขโค้ดเบอร์หมายเลข24ครับเนื้อตัดชิด3กษัตริย์นะพี่นะฮะงามๆเลยนะครับรายการนี้ขอ350 บาทพอพี่รายการนี้รายการที่10ขอ350 บาทพอพี่นี่ฮะ ต่อมาครับรายการที่11ครับ รายการที่11เปิดออกมาพี่โอ้โหรายการนี้เป็นเนื้อนวะคุยพื้นลงยาส้มประคำฝังพลอยแดงนะครับจัดสร้าง9เหรียญในโลกเลขโค้ดเบอร์หมายเลขตอง1ฮะเลขโค้ดเบอร์หมายเลขตอง1พี่นวะเอาไปพี่นะครับขอที่600 บาท นวะนะครับขอที่600 บาทพี่นวะตอง1นะครับนะรายการที่11นะครับ ต่อมาครับรายการที่12รายการที่12เปิดออกมาครับโอ้โห มาเดือดครับพี่นะชนวนคำสอนเลเซอร์นะครับ กรอบท้องสูตรครับ นี่ฮะเลขโค้ดเบอร์หมายเลขตอง1ครับโอ้โห รายการนี้เป็นรายการเซอร์ไพรส์นะครับ เราได้รายการเซอร์ไพรส์นะครับพี่ๆนะฮะ นี่ฮะได้รายการเซอร์ไพรส์นะครับเลข code number ตองหนึ่งนะครับนำฤกษ์นะพี่นะ นี่ฮะรายการนำฤกษ์พี่รายการนี้ขอที่800บาทนะครับ รายการนำฤกษ์องค์นี้ขอที่800บาทพี่เลข code number ตองหนึ่งตอกนำฤกษ์ครับนะรายการที่12นะครับ ต่อมาครับรายการที่13รายการที่13เปิดออกมาพี่โอ้โห ไม้ขนุน ไม้ขนุนนะฮะแกะสลักเสมือนจริงพี่ เลข code number หมายเลข6ครับกระดกซับพี่รายการนี้นะขอแบ่งปันให้พี่นะครับที่300นะ300บาทพอพี่นะครับรายการที่13นะฮะต่อมาฮะรายการที่14ฮะ รายการที่14เปิดออกมาเป็นเนื้อทองแดงรมดำคุ้ยพื้นลงยาธรรมชาติรายการนี้ผมขอ220บาท รายการนี้ขอ220บาทพอพี่นะครับเลข code number 20นะครับรายการที่14นะครับต่อมาครับรายการที่15รายการที่15นะครับเปิดออกมาพี่โอ้โหเนื้อสองกษัตริย์นะครับ เนื้อสองกษัตริย์นะครับจะสร้าง40เหรียญพี่เลข code number หมายเลขอะไรพี่เราโอ้โหเลขเบิ้ลนะฮะเลขเบิ้ลเอาไปพี่350บาทนะครับเนื้อสามกษัตริย์นะพี่นะรายการที่15นะครับ มาลุยกันต่อครับพี่ชายรายการที่16นะครับ นะฮะรายการที่16ครับ เฮ้ยเหนียวเว้ยพี่องค์นี้จะเนื้อเงินหรือเปล่านะ <laughs> รายการที่16เปิดขึ้นมาพี่ โอ้โหรายการนี้ตะกั่วนะฮะ นี่ฮะตะกั่วหน้าสามกษัตริย์ครับพี่นี่ครับ เลข code number พี่หมายเลข47นะครับ นี่ฮะอีกหนึ่งรายการนะฮะยอดนิยมพี่นี่ครับอีกหนึ่งรายการยอดนิยมพี่นี่ฮะโอ้โห เนี่ยฮะ ดูด้านหลังเนี่ยตะกรุดนะครับรายการยอดนิยมพี่ นะรายการนี้ขอที่400บาทนะครับ400บาทนะพี่นะรายการที่16นะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่17ครับ รายการที่ 7 โอ้โห ไม้พญางิ้วดำครับ ไม้พญางิ้วดำพี่นะครับ เลข code number อยู่ไหนเออ นี่ครับ โอ้โห รายการไม้น่าจะมาแทบครบเลยนะพี่นะ เลข code number องค์นี้หมายเลข 30 35 34 นะพี่นะครับ แทบจะมาครบเลยนะพี่นะ รายการนี้เอาไปพี่นะครับ ขอที่ 300 บาทนะครับ 300 บาทพอพี่นะฮะ ต่อมาครับ รายการถัดไปครับพี่ชายนะครับ รายการถัดไปนะครับ รายการที่ 28 นะครับ เปิดออกมาฮะ เนื้อนวะครับ รายการนี้เปิดออกมาเป็นเนื้อนวะ ผิวโขดหน้ากากเงินเต็มแผ่นลงยาจีวรนะฮะ ท้องสูตรนี่ครับ โอ้โห นวะหน้ากากเงินเต็มแผ่นพี่ เลข code number นี่ครับ เดี๋ยวผมนะฮะ ได้เลขมงคลนะพี่ มาลุ้นเลขกันนะฮะ เลขมงคล โอ้โห จะเลขมงคลครับ นี่ฮะ นวะหน้ากากเงินเต็มแผ่นพี่นะฮะ เต็มองค์อย่างนี้พี่นะฮะ รายการนี้นะครับ ผมขอที่ 800 บาทนะครับ โอ้โห ดูเลี่ยมกรอบนะ เลี่ยมกรอบท้องสูตรด้วยนะพี่นะ รายการนี้สวยจัดพี่ เลข code number 666 นะ นี่ฮะพี่นะ นี่นะครับ เลี่ยมกรอบท้องสูตรนะครับนะ ท้องสูตรฝังเพชรนะพี่นะ นี่ครับ ขอที่ 800 บาทพอพี่นะ โอ้โห โหดนะครับ ต่อมาครับ รายการที่ 19 รายการที่ 19 เปิดขึ้นมาพี่ รายการนี้เป็นเนื้อชุบทองโบราณครับ โอ้โห นี่ฮะ เนื้อชุบทองโบราณนี่ครับ รายการนี้เอาไปพี่ แบ่งปันให้เลข code number หมายเลข 22 นะครับนะ จัดสร้าง 9 องค์ในโลกนะ ขอที่ 500 บาทพอพี่นะครับ 500 บาทพอพี่ รายการที่ 19 นะครับ ต่อมาครับ รายการที่ 20 ครับ รายการที่ 20 เปิดมาพี่ โอ้โห เนื้อทองแดงรมดำคุ้ยพื้นเนี่ย เลข code number หมายเลข 29 ครับ รายการนี้ขอไปพี่นะครับ 220 บาทพอพี่นะครับ 220 บาทพอพี่ รายการที่ 20 นะครับ นะครับ สำหรับนี้ก็มีแบ่งปัน 20 รายการนะครับพี่ๆ นะฮะ หากชอบถูกใจรายการไหนนะครับ สามารถติดต่อได้ที่ดีไลน์และเบอร์โทรผมได้เลยนะครับ สำหรับนี้ก็ฝากขอบคุณพี่ๆ ทุกท่านที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากๆ ครับ